สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้อยู่ที่โต๊ะทำงานของผมเช่นเคย มารีวิวสิ่งนี้กัน มันคือ ICE Tower Low Profile Heat Sink สำหรับ Raspberry Pi นะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะ เพราะว่าปกติ Raspberry Pi มันใช้ Heat Sink ธรรมดาก็พอแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เป็น Heat Sink แบบว่าอันใหญ่ๆ อลังการเลยนะครับ ในกล่องของเขาก็จะมีคู่มือ มีขายึด มีชุดสกรู มีพัดลมสีดำนะฮะเพราะว่าพัดลมที่เขาติดมากับซิงค์เนี่ย มันเป็นพัดลมที่มีไฟ อาร์ จี บี นะเผื่อใครอยากจะได้ดำๆก็เขาก็มีมาให้นะครับ และอันนี้ครับนี่คือตัว Heat Sink ของเรานะครับเล็กๆ น่ารักแค่นี้เองครับ เทียบขนาดกับฝ่ามือของผมนะฮะ อันมันเล็กแค่นี้นะฮะอ่ะต่อมามีอะไรอีกมีไขควง มีแผ่นอะคริลิกนะครับสำหรับติดใต้ Raspberry Pi ของเรานั่นเองลองไว้ข้างล่างแบบนี้นะฮะอ่ะเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ในคู่มือของเขาเขาก็มีเขียนไว้ว่านี่นะฮะเริ่มต้นจากการประกอบขาตั้งตัวนี้เข้ากับฐานตัว Heat Sink กันก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ตัวขารองตัวนี้นะฮะ ต่อไปก็คือเอาซิลิโคนแผ่นตัวนี้นะแปะไปบน ซี พี ยู ของตัว Raspberry Pi นะลอกแผ่นพลาสติกของเขาออกก่อน แล้วก็แปะลงไปได้เลย แต่ถ้าเกิดใครจะใช้ซิลิโคนแบบที่ใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับซิลิโคนเหลวก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน ประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็ heat sink ตัวนี้ประกบลงไปได้เลย ระวังสายไฟด้วยนะฮะ ประกบลงไปแล้วก็เอาตัวขายึดตัวนี้มาใส่ ทั้งสี่มุมเช่นเดิม เสร็จแล้วเราก็เอาฐานอะคริลิกตัวนี้นะครับแปะลงไป ขันสกรูลงไปนะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ไปช็อตไม่ไปโดนอะไรเวลาเราวางนะครับตัวแผงวงจรของ Raspberry Pi สุดท้ายก็คือเสียบสายพัดลมตัวนี้นะฮะให้ดูคู่มือจะดีที่สุดนะครับก็คือเสียบเข้าที่ pin ห้าโวลต์กับ ground นะครับก็คือ pin ที่สองนะถ้านับจากบนลงมา แล้วก็ pin ที่สามอ่าแบบนี้นะครับสีแดงอยู่ pin ที่สองสีดำอยู่ pin ที่สามนะอันนี้คือห้าโวลต์แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับของเหลือไม่ต้องตกใจนะครับเก็บใส่ถุงเอาไว้เขาให้เกินมาอยู่แล้วอันนี้มาดูเรื่องเสียงรบกวนกันบ้างนะฮะห้องผม ambient ประมาณ สี่สิบ ดี บี เดี๋ยวผมจะเสียบไฟแล้วก็เงียบให้ฟังดูนะฮะมาแล้ว อย่างที่ท่านได้ยินไปแล้วก็ไม่รู้จะได้ยินไหมนะฮะพัดลมมันเงียบแต่ถ้าเกิดใครบอกว่ามันเงียบไม่พอนะในคู่มือเขาก็บอกว่าสามารถย้ายไปต่อไฟ สามจุดสาม โวลต์ได้ด้วยนะครับก็คือย้ายจาก ไฟบวกเนี่ยจากขานี้นะครับมามุมบนซ้ายสุดเลยอ่าอันนี้ก็คือเป็นไฟ สามจุดสาม โวลต์นะฮะพัดลมมันก็จะหมุนรอบต่ำกว่าเดิมนะครับแค่นี้ก็ต่ำพอแล้วนะฮะส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องความเย็นกันดีกว่าว่ามันจะเย็นแค่ไหนนะฮะสำหรับไฟ ห้า โวลต์ ผมทดสอบโดยใช้ Raspberry Pi สี่ Model B เวอร์ชัน สี่ กิก ใช้โปรแกรม Stress เอ็น จี นะครับ รันให้ ซี พี ยู มัน Full Load ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง แล้วก็จดบันทึกผลอุณหภูมิออกมา โดยอุณหภูมิห้องรอบๆตัว Raspberry Pi เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะผลที่ได้ออกมาก็ตามนี้เลย เริ่มต้นที่ basic กันนะครับ ก็คือไม่มี Heat Sink ซี พี ยู โล่งๆเลย แปดสิบห้า องศานะครับ ตอน Full Load ก็คือเรียกได้ว่ามันติด limit ของ ซี พี ยู นั่นเอง อุณหภูมิมันจะไม่ขึ้นไปสูงไปกว่านี้แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวป้องกันนะ เป็นการป้องกันของตัว ซี พี ยู มัน ส่วนใส่ Heat Sink ไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ Thermal Pad สีชมพูที่มันแถมมาในกล่องเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบ องศาเมื่อ Full Load นะครับ และ Idle ก็ ยี่สิบหก องศาเรียกได้ว่ามากกว่าอุณหภูมิห้องแค่องศาเดียวเท่านั้นนะฮะ ส่วนการเปลี่ยนเป็นซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ ซิลิโคนที่ผมเปลี่ยนแทน Thermal Pad เป็นตัวนี้นะครับ Arctic เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ อุณหภูมิก็ลดลงไปอีกครับ จาก สี่สิบ องศาเหลืออยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียสตอน Full Load ส่วน Idle มันคงไม่เย็นไปกว่าอุณหภูมิห้องนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส สุดท้ายนี้ถ้าถามว่า Heat Sink ตัวนี้จำเป็นไหม ผมก็จะตอบว่าไม่ครับ คือ Heat Sink ทั่วไปมันก็ใช้ระบายความร้อนได้แล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้ความสุดทั้งด้านความเย็นและก็ความอลังการนะครับ ก็จัดไปครับ ไม่มีใครห้ามนะครับ ผมว่ามันก็แบบอลังการดีนะ เวลาใครมาเห็นก็ต้องถามว่าเฮ้ยอะไรกันวะทำไมมันต้องขนาดนี้นะฮะ ความเย็นมันก็เย็นจริงๆนะครับสำหรับใครที่กลัว Raspberry Pi ร้อนนะ Full Load สี่สิบ ของเราเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับรีวิวเจ้าตัว Heatsink ICE Tower Low Profile ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง ห้าสิบสอง Pi ด้วยนะครับ ที่ส่ง Heatsink ตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวกันนะครับ จากมีประเด็นเรื่อง Heatsink ปลอมคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ไปติดตามในกลุ่มผมมาอ่ะ แล้วผมบอกไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีตัวนี้รีวิวอีกหนึ่งตัวนะครับ คอยติดตามกันไว้กด subscribe กันไว้นะครับสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ